เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง การนำเสนอต้องวางโครงเรื่อง สิ่งแรกก็คือเริ่มต้นต้องตื่นเต้น เราจะเริ่มอย่างไร หลายครั้งที่เราฟังการบรรยาย การนำเสนอ ผู้พูดพูดแค่ไม่กี่ประโยค หรือว่าพูดไปได้ประมาณ 1 นาที 2 นาที เราก็สามารถประเมินได้เลยว่าเรานั้นไม่สนใจฟัง เราไม่อยากจะฟังหัวข้อนี้ไม่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้พูด เราจะพูดอย่างไรหรือทำอย่างไรให้คนสนใจและติดตามนะคะ เพราะว่าถ้าเริ่มต้นดีคนก็จะสนใจที่จะรับฟัง แต่ถ้าเริ่มต้นดูน่าเบื่อดูไม่น่าสนใจคนก็จะหมดความสนใจจากการที่เราจะพูดไปนะคะ การเริ่มต้นนั้นมีทั้งหมดที่พี่จะมาฝากนะคะ คือ 7 วิธีด้วยกัน วิธีแรกค่ะ เป็นวิธีการเริ่มต้นที่หลายคนก็ใช้แล้วก็ได้ผลนะคะ คือตั้งคำถาม ใช้คำถามขึ้นมา แทนที่เราจะพูดเป็นประโยคบอกเล่า เราก็เป็นคำถามขึ้นมา เช่น ท่านคิดว่าโควิด-19 ติดต่อได้ทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่า คนก็เฮ้ย มีด้วยเหรอ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าท่านคิดว่าคนเรานั้นกลัวอะไรมากที่สุด คนก็คิดเอ๊ะกลัวอะไร จากการวิจัยของสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาพบว่าคนกลัวมากอันดับที่1เลยนะคะ คือกลัวตาย อันดับที่2คือกลัวการพูดในที่ชุมชน เห็นไหมคะ เริ่มต้นด้วยคำถาม หรือจี้ไปที่ปัญหา ปัญหาของคนที่นั่งฟังเราพูดอยู่คือปัญหาของเขาคือเขากลัวการพูดในที่ชุมชนนะคะ เราก็จี้ลงไปตรงนี้ หรือว่าเช่น ตอนนี้บริษัทของท่านต้องการลดค่าไฟฟ้าใช่หรือไม่นะ ตั้งคำถามจี้ประเด็นให้คนรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันปัญหาของฉันนะคะท่านกำลังเผชิญปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่า ตอนเช้านะคะ ท่านเคยเจอแบบนี้ไหม ตอนเช้าตื่นมาแล้วท่านไม่อยากมาทำงานเลย คิดอยู่เสมอว่าวันนี้น่าจะเป็นวันศุกร์ ท่านคิดแบบนี้หรือเปล่านะคะ คือจี้ไปที่ประเด็นปัญหาของผู้ฟัง หรือตั้งคำถาม ทำให้คนรู้สึก เอ้ย มันเกี่ยวข้องกับฉัน เอ้ย น่าสนใจ น่าสงสัยนะคะ พยายามใช้ตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะได้ผลนะคะ ก็ไปคิดว่าจะตั้งคำถามอย่างไร หรือจะจี้ประเด็นปัญหาของผู้ฟังอย่างไร วิธีที่2ก็คือการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องก็คือเปิดฉากขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเล่าประสบการณ์หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวโยงกับผู้ฟังเกี่ยวโยงกับ หัวข้อที่เรากำลังจะพูดนะคะ เป็นการเล่าเรื่องคนส่วนใหญ่อยากฟังเรื่องค่ะ ฟังเรื่องแล้วมันดูตื่นเต้นมากกว่าทฤษฎีนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเริ่มจากการเล่าเรื่อง ก็จะทำให้คนสนใจ อย่างพี่จะไปสอนพยาบาล เราก็เล่าเรื่องของเราที่เราเป็นพยาบาล แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมา จนกระทั่งได้มาเป็นผู้บริหารระดับหนึ่ง ได้ทำ เรื่องของธุรกิจส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้นก็โยงไปกับเรื่องที่เรากำลังจะเล่าให้ฟัง ทุกคนก็สนใจอยากจะฟังต่อนะคะ นี่คือเรื่องที่2 วิธีที่2 วิธีที่3ที่ใช้กันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันอยู่เหมือนกันนะคะ คือการพาดหัวข่าว หรือพูด ในเรื่องของ เป็นการพาดหัวเหมือนกับหนังสือพิมพ์นะคะ หรือเป็นชื่อเรื่องของ YouTube ชื่อเรื่องของ การพูดทั้งหลาย พาดหัวข่าวไปเลย เช่น แม่วัยใสใจยักษ์ จับลูกยัดใส่ถังถ่วงน้ำ เฮ้ย คนก็ เอ้ย อะไรเกิดขึ้นนะคะ คือพาดหัวข่าวออกมาให้คนฟัง เฮ้ย อยากจะดูต่อว่าใครนะ ทำแบบนี้ แม่ใจยักษ์ที่ไหน แม่วัยใสที่ไหนนะคะ ก็เป็นการพาดหัวข่าว อันที่4 วิธีที่4 ก็คือบอกข้อมูลหรือสถิติที่น่าทึ่ง ซึ่งไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ เช่น คนไทยติดเสพอินเทอร์เน็ต อันดับ1ของโลก โอ้โห จริงเหรอนั่น นะคะ คนก็สนใจ หรือกรุงเทพมีการใช้ Facebook มากที่สุดในโลก โอ้ จริงเหรอ นะคะ ชุมชนแห่งหนึ่งในอินเดียสามารถมีสามีได้5คน โอ้โห อันนี้คนก็อยากจะฟังนะคะ มันเป็นสถิติ เป็นตัวเลข เป็นข้อมูลที่มันแปลกอะ มันแปลก มัน ไม่เคยได้ยินมาก่อน คนก็สนใจหูผึ่งเลยว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะคะ ก็ให้หยิบขึ้นมาที่จะโยงเข้ากับเรื่องที่เราจะบรรยายหรือนำเสนอนะคะ วิธีที่5คือใช้คำคม คำคมบทกวี เนื้อเพลง หรือวาทะคนดัง เช่น หากท่านไม่อาจลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าฝูงชนได้ อย่าปรารถนาเป็นผู้นำ ท่านพลตรีหลวงวิจิตรวาทการกล่าวเอาไว้นะคะ หรือ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรี มีคำคม มีวาทะคนดัง ก็จะดึงความสนใจจากผู้ฟังได้นะคะ วิธีที่6คือ เสนอภาพหรือวิดีโอที่ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เป็นภาพที่คนดูแล้ว อุ๊ย อะไรนั่น เป็นแบบนี้หรือมันอะไรกันนะคะเกิดความสงสัยเกิดความรู้สึกขึ้นมาในใจว่าเอ๊ะมันอะไรมันเศร้ามัน เป็นประเด็นที่ อยู่ในความสนใจของเรานะคะก็คือใช้ภาพหรือวิดีโอกระตุ้นความรู้สึกออกมาโดยที่ ให้คนดูเองก่อนนะคะแล้วค่อยนำไปสู่เนื้อเรื่องที่เราจะพูด สุดท้าย ยุคสมัยนี้คือยุคเทคโนโลยีหลายคนก็นำเทคโนโลยีมาใช้นะคะบางคนก็จะมีแอปพลิเคชันมีการให้คนตอบแบบสอบถามมีการให้คีย์ตอบข้อมูลไปใน แบบทดสอบในแอปพลิเคชันแล้วมันก็จะออกมาว่า คนที่คีย์ไปนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกอย่างไร เป็นคนที่มีภาวะผู้นำแบบไหนเป็นคนที่มีลักษณะเปรียบเหมือนสัตว์ประเภทไหนอย่างนี้เป็นต้น ดึงความสนใจให้เขาตอบคำถามให้เขาร่วมสนุกให้เขาทำโพลหรือว่าให้เขาทดสอบนะคะนี่คือนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้หรือให้เขาแบบตอบแบบทดสอบนะนี่คือวิธีที่7ที่จะดึงความสนใจของคนว่าอุ๊ย อุ๊ยทำอะไรเนี่ยนะคะมีเทคโนโลยีใหม่มีการทดสอบตัวเองมันก็ตื่นเต้นน่าสนใจนะคะนี่คือ7วิธีที่จะ ดึงความสนใจของคนในช่วงแรกคือเริ่มต้องตื่นเต้น และเมื่อคนตื่นเต้นสนใจแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะสนใจฟังการบรรยายหรือการนำเสนอของเราต่อไป ก็ คลิปถัดไปจะมาเล่าให้ฟังต่อถึงการนำเสนอในช่วงกลางอย่างไรให้ดูกลมกลืนและ ตรงใจความคาดหวังของผู้ฟังสวัสดีค่ะ